ความรู้สึกเหมือนไม่ได้เล่นนานเลย โอเคมาเรากลับมาอยู่กับ SurrounDead นะครับ ซึ่งในคลิปนี้เรามีคน request มาว่าให้ไปบุกสถานที่หนึ่งนะ คือถ้าจากที่ผมอ่านคอมเมนต์แล้วตีความถูกเนี่ย เขาน่าจะหมายถึงตรงโซนนี้ มั้งครับ คือถ้าผิดถูกอะไรยังไงก็ บอกได้นะครับ แล้วก็คือที่ตรงนี้ผมก็ยังไม่เคยไปเลยนะ คือเอาจริงๆอ่ะช่วงไอโซนข้างบนเนี่ย ยังไม่เคยไปเลยนะครับ เนี่ยตรงนี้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 ยังไม่เคยไปเลย มากสุดเนี่ยจะเป็นโซนช่วงนี้นะครับที่เคยไปมาแล้วนะ แต่ข้างบนเนี่ยผมไม่ค่อยได้เล่นเลยนะพวกเนี้ยก็เดี๋ยวว่าจะลองแวะขึ้นไปดูหน่อยละกันนะ ตอนนี้เหมือนเราจะอยู่โอ้โหแม่งอยู่แบบ ล่างเกือบ ล่างสุดเลยนี่หว่าไม่เป็นไรนะ ก็เดี๋ยวขับรถขึ้นไปนะครับแป๊บเดียวก็น่าจะถึงแล้ว เพราะว่าเรามีนี่ ตัวนี้เอาจริงๆ ถ้าตอนอยู่ในรถแล้วมันแบบสามารถดู map เป็น map ขึ้นได้เล็กๆนะ ผมว่าน่าจะดีขึ้นเยอะเลย ไม่รู้ว่า dev เขาจะเอาเข้ามาหรือเปล่า แต่ว่าต้องรอดูอัปเดตครับแป๊บนึงนะ มาถูกทางป่าวะเนี่ย โอเค เราขึ้น ซ้ายเนาะ มาซ้ายตรงนี้แล้วเลี้ยวขวานะครับ จะเจอ infest อยู่ที่หนึ่ง หรือว่าเราเคลียร์ไปเลยดีไหม infest ตัวนี้ เฮ้ย รถจะพังอยู่แล้วพี่ มี infest อยู่ด้านหน้า โอเค งั้นก็แวะจัดการ infest ที่นี่ไปเลยแล้วกันนะ เฮ้ย ข้างตรงนั้นมี bandit ปะผมนึกว่าเป็นพวก friendly นะ ใช้ดาบไปก่อนละกัน ผมไม่แน่ใจว่าปืนผมมันมี silencer หรือเปล่านะ กลัวยิงแล้ว bandit มันรู้นะครับ ก็เลยเอาดาบนี่แหละ โอเค มี silencer นะ น่าจะมีทั้งหมด 4 คนนะครับ เวลาเราเจอ bandit ไปดูของสิ นี่ตรงนี้จะเป็นตัว infest นะครับ เดี๋ยวเราจะมาเคลียร์ที่นี่ด้วย ส่วนกับเงินข้างหน้านั้น โอเค ไม่ใช่ bandit แหม bandit ช่วงนี้เหมือนจะไม่ค่อยมีปืนทอง drop นะครับ คือตอนแรกๆเนี่ยไปเจอเยอะมากเลย อันนี้คือผม loot ครบ 4 ตัวแล้วเหรอวะ เหมือน loot ไปแค่ 3 ตัวเองปะเมื่อกี้ อ่ะช่างมันแล้วกันนะ ปืนนี้เนี่ยไม่เหมาะกับการเคลียร์ infest อย่างมากเลย มันก็จะเปลี่ยนปืน ผมจำไม่ได้ว่าผมเก็บปืนไว้อะไรที่ไหนไปบ้างเนี่ยคือตัวแม่งรกมากเลย มี XM อยู่ตรงนี้นะครับ เรามีตัว magazine ไหม มีอยู่เอามาใส่โอเค เก็บลิชชี่ไปนะครับ ลิชชี่ผมจะมาใส่ใน drop อันนี้ไปก่อน เก็บลิชชี่มา เอาปืนนี้เข้ามานะครับ โอเค เรียบร้อย เดี๋ยวเราจะใช้ลูกซองเนี่ยเป็นการยิงตัว ไอ้นี้นะครับ ตัว infest นะ อันนี้จะเป็นตัวหลักนะครับ ซึ่งตัวรองผมไม่ชัวร์ว่า อยู่ตรงไหนอะ เหมือนจะอยู่ข้างบนนี้หรือเปล่า อุ๊ยปืนมันเริ่มแจมแล้วครับตอนนี้ ผมจำไม่ได้ว่ามีตัวที่ซ่อมปืนแล้วเปล่านะอ๋อนี่ไง โอเคเหมือนตรงนี้จะเคลียร์แล้วนะครับเอาลูกซองขึ้นไปยิงนี่ไงสายมันลากขึ้นมาโซนด้านบนนะอยู่ในห้องนี้เลยโอเค ถ้างั้นผมว่าซอมบี้เนี่ยน่าจะแห่กันขึ้นมาแน่เลย แต่ผมว่าเวฟแรกเนี่ยไม่ค่อยเป็นอะไรมากนะ ปืนเราน่าจะพอจัดการได้อยู่นะครับ ถือ XM ไปเลยนะครับ รอเคลียร์ซอมบี้ที่จะวิ่งขึ้นมานะคงต้องออกไปสู้ข้างนอกนะผมว่าน่าจะดีกว่า สู้ในพื้นที่แคบเนี่ยเผื่อเราอาจจะตายได้นะครับ เอา ที่เหลือมันไม่ยอมวิ่งมาเมื่อกี้ ทำไมรู้สึกเหมือนพอยิ่งเวลาผ่านไปผมรู้สึกว่าซอมบี้มัน ดูเหมือนจะเริ่มถึกขึ้นนะ ไม่รู้ว่าคิดไปเองหรือเปล่านะครับ แต่เหมือนมันถึกขึ้นจริงๆอ่ะคือไม่ได้นับว่าเป็นตัวที่มันเกิดจาก ตัวรังซอมบี้มันนะยิงไปเลย ยิงแล้วก็รอบอสเกิดนะครับเอาจริงๆผมว่ารู้สึกว่าไม่ต้องปีแล้วนะ รถแดงอ่ะเวลาสู้กับบอสตรงเนี้ย เราปืนเราแบบ น่าจะ OP แล้ว รอบอสเกิดนะครับไอ้พวกนี้มันยังตายไม่หมดเลย เหมือนเราจะเคลียร์พวกเวฟย่อยมันหมดแล้วนะครับเหลือบอสนะจะเกิดไหมยัง โอเคเกิดแม่งเกิดต่อหน้าเลย เมื่อกี้เกือบโดนตีนะ ถ้าไม่กลิ้งหลบเนี่ยผมว่าโดนนะ โอ้โหคือมันใกล้มากเลยตอนนี้ โอเคเรียบร้อย ไม่โดน damage นะครับเมื่อกี้ มีปืนทองให้อันหนึ่งนะ มีตัวที่ใส่มันด้วย เป็น Battle Ready Glock นะครับ ถ้าจำไม่ผิดปืนนี้มันน่าจะยิง auto ได้นะ นี่ไงเปลี่ยนเลย ผมจำได้ว่าปืนนี้มันยิงรัวแล้วแบบ น่าจะโกงมากอะแม็กนี้ก็ทิ้งไปนะครับ เราจะใส่แม็ก ไอ้นี่นะ50 นัดนะครับ เพราะมันจะได้ยิงแบบรัวมากๆนะ เซนเซอร์ไปด้วยโอเค ผมจำได้ว่ามีของแต่งปืนอันนี้อยู่นะตัว Glock นะครับ นี่ไง Muzzle Brake อันนี้มันจะช่วยในเรื่องของตัว Recoil นะแต่ว่าผมรู้สึกว่ามันไม่จำเป็นมั้ง เพราะเราใช้ในระยะใกล้อยู่แล้วนะครับเดี๋ยวผมลองใช้ตัวไอ้ Glock เนี่ยยิง auto ดูนะ เป็นไง โคตรโกง แต่ว่าเมื่อกี้มันผ่านไอตัว suppressor ไปเยอะมาก ตรงนี้มี Cerberus มีเกาะนะปืนนี้เหมือนผมไม่ค่อยเจอนะ Cerberus นี่ไม่เก็บนะครับ เรามีละโอเคน่าจะไม่มีอะไรต้องเก็บมาละตรงนี้ เดี๋ยวขึ้นไปดูข้างบนกัน ก็ ไม่มีปืนทองนะ มีแค่นี้นะครับ โอเค ไปต่อ เหมือนใกล้จะมืดแล้วมั้งเนี่ย เราเลือกได้นะครับว่าจะขึ้น ตรงไปหรือว่าจะ เลี้ยวขวาดี ผมว่าเลี้ยวขวาตรงนี้ดีกว่า ผมว่าถ้าตรงไปมันน่าจะอ้อมนะ เพราะงั้นเราก็ต้องเลี้ยวขวาอยู่ดีนะครับ มันก็เลี้ยวจากตรงนี้ไปเลย ขึ้นมาแล้วก็เลี้ยวซ้ายโอเค ผมยังไม่เคยเจอค่าย bandit ใหญ่เลยนะ อยากรู้ว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ มาถึงตรงนี้ต้องเลี้ยวขวาไปเนี่ย ไม่ ตรงไปก่อนนะ ทางนี้พอจะจำได้อยู่นะครับ เหมือนน่าจะผ่านบ่อยอยู่ ส่วนตรงนี้ก็เลี้ยวขวานะ เดี๋ยวผมจะลัดตรงนี้ไปเลยแล้วกันนะ ตรงนั้นจะเป็นค่าย bandit เล็กนะครับ มันก็ไม่ได้เล็กมากอะ่ะ มันก็ ไม่ได้ใหญ่มาก ผมเคยไปเห็นของคนอื่นมานะ คือแบบมันค่อนข้างที่จะใหญ่แบบใหญ่เลยครับ เหมือนเป็นจุดให้ loot เลยที่หนึ่งอะ่ะ แล้วก็มันจะมีแบบ Watch Tower ด้วยอะไรพวกเนี้ย ไม่รู้ว่านั้นเป็นอีเวนต์หรือเปล่า เพราะใน map เนี่ยผมหาเท่าไหร่ก็ไม่เจอนะ เราซื้อที่ซ่อมรถก่อนดีไหม ตอนนี้มันควันขึ้นแล้วอะ่ะ แหมรถคันเดียวกันเลยนะ trade ไหมครับพี่ อ่ะซื้อมาเลย 300 เหรียญ เดี๋ยวต้องทำช่องเก็บของแป๊บนึงนะ โอเค ซ่อมไปเลยนะครับ ผมว่าซ่อมให้เต็มไปเลยดีกว่านะ เผื่อมันโดน bandit ยิงหรือว่าโดนชนตัวอะไรนะครับ มันจะได้ไม่ต้องมาควันขึ้นอีก ขับแล้วรู้สึกมันหงุดหงิดนิดนึงอ่ะ ผมว่าเดี๋ยวเราจะรอเย็นก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวจะนอนตรงนี้ นอนข้างๆพี่คนนี้นะครับ เผื่อมีคนเฝ้ายามให้ จอดเป็นแนวขวางแล้วกันนะ ทำเป็นบาเรียนะครับ นอน ขอบคุณที่เฝ้ายามให้นะครับเมื่อคืน เพิ่งจะถึงตรงกลางแมปเองนะ น่าจะอีกสักพักหนึ่งนะครับกว่าจะถึง ผมกำลังดูอยู่ว่า เราจะ ผ่านเมืองนี้ดีไหม หรือว่าจะไปทางซ้ายดี คือถ้าซ้ายเนี่ย เฮ้ยผมว่าถ้าไปขวาเนี่ยมันน่าจะถึงเลยนะ ตรงเนี้ย เดี๋ยวเราจะผ่านเมืองที่เราชอบสู้กับพวกซอมบี้แล้วก็บอสนะครับ ขับอ้อมดีกว่า ข้างในเมืองมันถนนมันไม่ค่อยเคลียร์แบบ มันจะชอบมีอะไรมาวางขวางไว้นะครับ เหมือนตรงนี้จะเป็นโซนแลบนะ เนี่ยผมว่าแลบอยู่ตรงนี้เลย โอเคเราจะถึงแล้วนะ อยู่ข้างหน้านี้นะครับ เฮ้ยเหมือนจะมี bandit ด้วยตรงนั้น เหมือนจะเป็นข้างบนนี้หรือเปล่าเนี่ย เหมือนข้างบนนี้ผมเคยมาแล้วนะครับ รอบนึงแต่ว่าแบบยังเข้าไปไม่หมดอ่ะ ผมเข้าไปแค่แบบยังไม่ได้เข้าไปด้วยซ้ำ เดินขึ้นไปดูเฉยๆนะครับ ว่าข้างบนมีอะไร จำได้ว่าแบบมีกับระเบิดด้วยนะ ต้องระวังด้วยนะครับ เดี๋ยวเคลียร์พวก bandit ตรงนี้ก่อน เฮ้ยลืมว่านี้ไม่ใช่ snipe นี่หว่า ไม่เป็นไร ไหนดูซิเนี่ยตรงแคมป์ตรงนี้มีอะไรให้เราบ้าง ก็มีแต่ของเดิมๆนะครับ ปืนกระสุน มีของทองอยู่อันนึง ต้องดูตัวบอสมันอะเนี่ยตัวเนี้ย โอเค หนักกว่าเดิมอีก เฮ้ยอย่างน้อยมีตัว magazine นี้ให้นะ เราจะได้ไม่ต้องแบบใส่แบบนี้เปลี่ยนเอานะครับ มี turret ตรงนี้ด้วยนะ turret เนี่ยผมว่ามัน craft เองไม่ได้นะครับ มันต้องไป disarm ในตัว turret มันมาแล้วก็มา craft เป็นของตัวเองอะ คือถ้าลองดูในโต๊ะ craft เนี่ยมันไม่สามารถที่จะ craft แบบ ป้อมปืนเพียวๆได้เลยอะ มันจะต้องมีชิ้นส่วนป้อมปืนอยู่นะครับ ซึ่งชิ้นส่วนมันน่ะก็ หาได้จาก ตามแคมป์ bandit หรือไม่ก็กล่องทหารนะครับ บางทีก็จะมีข้างบนนี้เดี๋ยวเราจะเดินขึ้นไปแล้วกันนะ เพราะมันน่าจะมีกับระเบิดนะครับ เผื่อแบบขับรถขึ้นไปแล้วเราเหยียบอะไรเงี้ย รถน่าจะหายไปเลยหรือเปล่า เดี๋ยวกินข้าวไปก่อนนะครับ เริ่มหิวแล้ว MRE มา ตรงที่มันมีเงาเนี่ยผมว่า มันค่อนข้างที่จะดูยากนะครับ คือสีพื้นกับตัวสี landmine เนี่ยมันน่าจะเป็นสีเดียวกันนะครับ เราต้องแบบดูดีๆนะ เดินอยู่ไม่ใช่ แบบขึ้นให้กด respawn นะครับ เอ๊ะ ข้างบนมีคนด้วยเหรอเฮ้ยเหมือนจะแหลกด้วยเนี่ย เหมือนจะเริ่มแหลกนะ เนี่ยตรงเนี้ย ผมไม่ชัวร์ว่าเป็นป้อมปืนหรือเปล่านะที่ยิง หรือว่าเป็นคน แต่เมื่อกี้นะครับตรงป้ายมันเขียนไว้ว่าห้ามเข้า ถ้าเกิดเจอเนี่ยจะยิงทิ้งนะครับ มีพี่บึ้มอยู่ตัวหนึ่งนะ ตัวนี้ไม่ได้ถึกมากครับหุยใครมันยิงวะ อ๋อเป็นทหารนะครับ มีทหารเฝ้าอยู่ โอเคเลย โอ้โห แล้วมันไม่ได้อยู่กันตัวเดียวด้วยไง เฮ้ยแต่มันแหลกมากเลยตรงเนี้ยที่ตรงนี้มันทหารมันเยอะมากเลยอะผมจำได้ว่าตอนนั้นผมขึ้นมายังไม่เจอทหารเลยนะ โอ้โห อะไรวะเนี่ย เราคงต้องยิงจากตรงนี้เอาอะคือถ้าเข้าไปกว่านี้ มันน่าจะแหลกมากๆนะครับ อุ้ยทหารมันเริ่มมาแล้วอะ อุ้ยแย่ละแย่ละแย่ละ จะบอกว่าผมตายแน่เลยว่ะ คือผมไม่นึกว่าทหารมันจะเยอะขนาดนี้ ขอทิ้งระยะห่างก่อนนะครับ นี่ข้างบนนี้ ร่วงมันสู้มันไม่ได้ยากนะครับแต่ว่ามันยากตรงจำนวนนี่แหละ คือมันมากันเยอะเกินนะ แล้วแบบเราเกือบหิวไม่ทันนะครับอุ๊ยนี่ไง โอ้มีตรงนี้ตัวหนึ่งอันนี้เป็นจ่านะครับแล็ปท็อปมา MRE มายามาคีย์การ์ดมาเอาไม้หมดเลยน่าจะยังไม่หมดนะครับเพราะตอนที่ดูเนี่ยแม่งเยอะมากๆเลยเดี๋ยวลองอ้อมไปดูแล้วกันนะเนี่ยยังไม่หมดนะครับ เหมือนจะไม่รู้ตัวนะตรงนี้ ลองแบบอ้อมๆไปดูนะ โอเค ยังไม่หมดนะครับ คือทหารมันไม่เหยียบไอตัว landmine เองบ้างเหรอเนี่ย นี่อย่างตรงเนี้ยมันจะมี landmine อยู่อะ เห็นปะ ผมไม่เข้าใจว่าเขาไม่เหยียบได้ไงวะวิ่งกันป้วนเปี้ยนใช่เมื่อกี้อุ๊ย weapon jam อีกแล้วคือค่อนข้างที่จะดูยากนะครับฝนก็ตกแล้วก็ มันมีอะไรไม่รู้เต็มไปหมดเลย ต้องมองตามพื้นด้วยนะครับ หา landmine แบบเมื่อกี้นะเฮ้ยผมวาง sleeping bag ไว้ตรงนี้ก่อนดีกว่า สักอันหนึ่ง แล้วก็ ตั้ง spawn point ไว้ตรงนี้นะ เผื่อเราเหยียบกับระเบิดขึ้นมานะครับนี่ตรงนี้มีงานหนึ่ง อันนี้ด้วยปะ โอ้โหตรงนี้แม่งซ่อนอยู่ในตรงหญ้าเลยเห็นไหม ถ้าไม่มองดีๆเนี่ยน่าจะตัวขาดไปแล้วนะครับ ตรงนี้น่าจะหมดแล้วนะ พวกโซนนี้เพราะผมเห็นแบบทหารแม่งวิ่งกันเต็มไปหมดเลยต้องมีเหยียบกันเองบ้างแหละมา จริงๆไม่ค่อยน่ารู้เท่าไหร่นะทหารพวกเนี้ยผมว่ามันจะมีแต่ของซ้ำๆเดิมๆครับ ต้องไปรอลุ้นแบบตัวบอสไม่ก็กล่องใหญ่ไปเลยอะตรงนี้มีการหนึ่ง เอาจริงๆผมว่าถ้าอยากมองง่ายๆนะ ถ้าเราต้องลองปิดตัวหญ้าไปนะครับมันอาจจะทำให้เรามองเห็นได้ง่ายขึ้นนะครับอันนี้ปะ เหมือนจะไม่ใช่นะน่าจะดูผิดนะครับโอเคไม่มีโซนนี้ก็ดูเหมือนจะหมด แล้วหรือเปล่าผมว่าข้างในนี้น่าจะไม่มีทหารอยู่แล้วนะเพราะงั้นลองแบบเรารูทไวๆได้เลยนะครับมันคงไม่มีกับระเบิด มันคงไม่มีกับระเบิดในนี้ใช่ไหมเหมือนเกาะอันนี้จะไม่ช่วยเลยขนาดเป็นเกาะม่วงนะโดนยิงเมื่อกี้ก็แบบเจ็บอยู่นะครับ เนี่ยตัวจ่ามัน ชุดมันจะแปลกกว่าเพื่อนนะก็จะมีคอมนะครับส่วนมากจะมีแต่ของหายากนะเคนี้ไม่มีเกลือนะครับตรงนี้เดี๋ยวลองไปดูข้างในกันครับเดี๋ยวผมดูห้องนี้ให้หมดก่อนแล้วกันนะ เดี๋ยวเข้าไปห้องอื่นนะครับ เคลียร์แบบเป็นห้องๆไปมันจะได้ไม่งงนะ ขึ้นไปดูข้างบนกันอุ้ยข้างบนมีของแบบ high tier เยอะมากนะครับ โอ้โหกล่องเยอะมากเลยตรงนี้ อันนี้เป็นกล่อง high tier แน่ๆผมจำเป็นตัว texture มันได้อะเนี่ย โอ้ my god เรามีหมดแล้วอะ Valkyrie เรามีแล้ว Cerberus เรามีแล้วนะครับ หรือจะเก็บมาเพิ่มเหรอ ไม่งั้นผมต้อง drop ตัว Chris Vector ไปแล้วก็ตัว AK ตัวนี้นะครับ เพื่อเอาปืนทองมา เก็บไว้หมดเลย ไม่ได้นะ แบบนานๆเจอปืนทองนะครับ มี Colonel ด้วย อันนี้ก็ปืนทองเหมือนกันนะ เฮ้ยพอเจอปืนทองทีนึงแล้วเหมือนแม่งเจอแบบ รัวๆเลยอะผมว่ามันเก็บยากแล้วตอนนี้ อันนี้ก็ high tier นะครับ ไม่มีนะ แต่ดูกล่องนี้ กล่องนี้นี่มันวางอยู่แปลกประหลาดอยู่ที่เดียวเลย น่าจะมีปืนทองอีกอันนึงอะ ชึบ นี่ไง Valkyrie อันนี้เรามีแล้วนะครับ เมื่อกี้เลย เพิ่งเก็บมาได้ ก็จะไม่เก็บมาเพิ่มแล้วกันนะ ไม่มีช่องแล้วนะครับ โอเค ข้างบนนี้ของดีอยู่ ใครอยากได้ปืนทองก็มาที่นี่ได้นะครับ แต่ว่าก็แลกกับนั่นแหละ ต้องฝ่าระเบิด ฝ่าบอสซอมบี้ แล้วก็ฝ่าพวกทหารมานะ คือถ้ายาไม่เยอะพอผมว่าอาจจะไม่รอดนะครับ เพราะมันยิงเจ็บอะแล้วก็ถ้าจะเอา safe สุดเนี่ย ก็ควร วางตัวจุดเกิดเนี่ยไว้ใกล้ๆด้วยนะครับ เผื่อในกรณีที่ตายขึ้น ฮะ อะไรนะ อันนี้มันเขียนว่าเป็น medical คือเป็นกล่องยานะ ไม่เก็บ เรามีแล้วนะครับ แต่ผมแค่งงว่า ปกติกล่องยานี่แทบจะไม่มีเลยนะ สุ่มอะไรของมันวะเนี่ย อันนี้ไม่ชัวร์ว่าหมดหรือยังนะ เดี๋ยวลองไปดูข้างนอกกัน โซนนี้มันขึ้นไปได้ปะเออ นี่ไง โอเค มีของให้รู้อยู่โอเคนี้ไม่มีอะไรนะครับ อันนี้เป็นโน้ต พวกทหารเขาอยู่ที่นี่ เป็นโน้ตเล็กๆนะครับ ไม่ได้มีอะไรนะ นึกว่าจะเป็นโค้ดนะตอนแรก อันนี้ก็มีระเบิดเนี่ย มี GPS มีกับดักนะครับ มีเสื้อ หมดหรือยังเนี่ย น่าจะมีแค่นี้มั้งครับ ปีนได้ไหม ตอนนี้ปีนได้แต่ว่าผมว่า dev เขาไม่น่าเอากล่องมาวางตรงนี้หรอกปะ ตรงนี้ก็ปีนได้ เหมือนจะหมดละ โอเค ตรงนี้เคลียร์เรียบร้อยครับ ผมว่ามันอาจจะจบไวไปหรือเปล่าเนี่ย เอาอีกสักที่แล้วกันนะ มีที่ไหนบ้าง อ่ะ มีอันเนี้ยที่ผมสงสัยอยู่ว่า มันคือพื้นที่อะไร แต่ดูจากลักษณะของรูปทรงสิ่งก่อสร้างนะครับ มันน่าจะเป็นเต็นท์ปะเหมือนเป็นเต็นท์ก็ไม่เป็นตึกอะแล้วก็อยู่ใน ที่ก่อสร้างเหรอ พื้นที่อันนี้มันเป็นทุยพื้นที่ตรงนี้ไม่แน่ใจว่าเป็นพื้นที่แบบมีรังสีหรือเปล่านะครับ เป็นพื้นที่สีดำอะเหมือนกับตรงนี้อะมันหรือว่ามันเป็นแค่เงาปะ เพราะอย่างตรงนี้ก็เป็นเงานะครับ แต่มันคงไม่น่าใช่เงานะ เป็นวงกลมแบบนี้ น่าจะเป็นโซนรังสีแน่เลย โอเคเดี๋ยวเราขึ้นไปดูตรงนี้กัน ตรงนี้เหมือนจะมีอีเวนต์อยู่ด้วยนะครับ ถ้างั้นเราไปลุยอีเวนต์ตรงนี้ก่อน แล้วก็ขึ้นไปดูตรงนี้ โอเคไปเอาจริงๆผมว่าที่นี่น่าจะยากสุดแล้วนะ ตั้งแต่เล่นมานะครับ คือตั้งแต่เล่นมาเนี่ย ตอนที่ไปลุยแลบเนี่ย สู้กับพวกทหารที่อื่นผมก็ยังไม่เคยเกือบ ตายแบบนี้นะ มีแค่ที่นี่นะครับ ที่รู้สึกว่าแม่งยากจริงๆ เพราะทหารมันเยอะมาก แล้วก็มีกับระเบิดด้วย โอ้เนี่ย คือมันยังไม่หมดนะ ได้ achievement อะไรไม่รู้นะครับ อุ้ยกระสุนหมด ฮิวก่อน ลูกซองมา ไม่ตายหรอเมื่อกี้ แย่ละ โอเคเรียบร้อย reload ปืนนี้ก่อนนะครับ กระสุนหมดละเหลือแค่100 กว่านัดนะครับปืนนี้ Observatory น่าจะเป็นแบบจุด สังเกตการณ์นะครับผมเข้าใจแล้วว่าทำไมเขาติดป้ายไว้แบบนั้นเพราะว่าเนี่ยแหละ ขึ้นไปก็โดนพวกทหารเนี่ยลุมยิงโอเคขอบคุณมากครับที่นี่อย่างน้อยก็ไม่เกลือนะเดี๋ยวเราขึ้นไปแล้วก็อ้อมไม่ใช่อ้อมสิขึ้นไปแล้วก็เลี้ยวซ้ายนะครับ เราจะเจอกับ อีเวนต์ แม่งเพิ่งซ่อมรถมานี่จะเป็นซ้ายนี้นะครับแล้วซอมบี้มันไล่ตามอยู่อ่ะอ๋อแต่ว่ามันอีกไกลเลยนี่หว่า เมื่อกี้มันเป็น trick นะครับ ไม่รู้ว่า trick อะไรเหมือนกัน คือขับไปชนเองอะ เนี่ยอยู่ข้างหน้านี้เดี๋ยวเคลียร์พวกนี้ก่อน ไม่งั้นจะสู้ยากนะครับ แต่ทำไมตรงนั้นซอมบี้มันเยอะจังอะอ๋อแต่มันเขียนว่า abandon ก็คือแบบมันเหมือนเป็นแบบ ฐานที่เขาทิ้งตรงนี้ไปแล้วอะ ทิ้งร้างไปแล้วนะครับก็เลยแบบ คอนวอยเนี่ยมันน่าจะหมายถึงรถนะครับพวกรถแบบเอาไว้เขาเรียกว่าอะไรนะบรรจุ สิ่งของอะไรพวกนี้ป่ะ อาจจะเป็นตัวอย่าง หรือว่าเป็นของสำคัญนะครับ ก็ดีนะ ที่ไม่เจอพวก ทหารแล้วไม่งั้น น่าจะสู้ยากนะครับเพราะซอมบี้มันเยอะมาก ทำไมมึงทยอยออกมากันเรื่อยๆเลยวะเนี่ย คิดว่าน่าจะหมดแล้วนะครับ เรายิงไปเยอะมากเลยเนี่ยหมดละดูรูทสิไม่มีปืนทองนะอันนี้ล่ะก็ยังไม่มีนะครับเฮ้ยอันนี้อะไรอ่ะ อ๋อเป็น tactical laser นะครับยังไม่เคยเจอเหมือนกันเก็บมาก่อนอันนี้ก็มีไหม ไม่มีไม่เป็นไร อันนี้เป็น radio ไม่รู้เรื่องเลยนะครับมีโน้ตเขียนไว้ว่าไม่สามารถติดต่อกับ Alpha ได้ ไม่สามารถติดต่อกับ Bravo ได้ไม่สามารถติดต่อกับ Charlie ได้ Delta Oil Rig Oil Rig ครั้งที่2ติดต่อได้ ติดต่อกับ Trident Trident นี่มันตรีศูนย์ไม่ใช่เหรอวะติดต่อไม่ได้ Commissioner Summit Creek City Creek City นี่เราผ่านมาแล้วนะครับไม่สามารถติดต่อได้ ถ้าให้เดาเนื้อเรื่องนะครับ ถ้าให้เดาเนื้อเรื่องเนี่ยผมว่าทหารพวกเนี้ย เขาน่าจะ ไปตามพื้นที่นะครับแล้วก็คอยติดต่อกับสถานที่ต่างๆนะไม่ว่าจะเป็น Oil Rig ที่อยู่ข้างล่างนี้นะครับแล้วก็เมือง Creek City จะเป็นเมือง นี้นะแล้วก็แบบดูว่ายังมีคนอาศัยอยู่ในนั้นไหม มีคนตอบรับไหม คือถ้ามีเนี่ยผมว่าเขาน่าจะไปแบบช่วยหรืออะไรแบบนี้ปะไม่มีก็เลยแบบไม่ได้ไปมั้งกระสุนตรงนี้เยอะมากเฮ้ยตรงนี้หมดนะครับไม่รู้ว่าที่เราจะไปเนี่ยมันต้องใช้กระสุนเยอะหรือเปล่าแต่ว่าถ้าให้เดาก็น่าจะคงเยอะละมั้งเฮ้ยผมลืมอย่างหนึ่งผมลืมไอ้ sleeping bag ไว้ครับ ผมทิ้ง sleeping bag ไว้ที่ตรงนั้นน่ะขี้เกียจกลับไปเอาแล้วอะค่อยหาอันใหม่แล้วกันนะเฮ้ยอันนี้ปะวะใช่ตรงนี้นะครับที่เราจะมาบุก โอ้แล้วเป็นซอมบี้สีเขียวด้วย ไอ้ตัวนี้มันคงไม่ระเบิดใช่ไหม ไม่น่าจะเหมือนใน Humanist นะ ชุด hazmat เนี่ยไม่ใช่แบบ เมื่อกี้ผมพูดว่าอะไรนะโหมันน่าจะมีบอสอยู่ข้างในนะครับเดี๋ยวเคลียร์พวกนี้ก่อน ผมไม่ชัวร์ว่าที่นี่มันจะมี landmine หรือเปล่านะ ต้องดูที่พื้นดีๆด้วยนะครับแล้วซอมบี้แบบพวกนี้มันเยอะมากอะ่ะ เฮ้ยมีบอสอยู่ตัวหนึ่ง ชื่อ The Beast นะ เลือด 4,000 นะครับเดี๋ยวเอายามาไว้ช่องนี้ก่อนจะได้แบบกดง่ายๆหน่อยนะ ประมาณ3นัดนะครับ ถ้ายิงโดนที่หัว ก็พยายามยิงให้โดนหัวแล้วกันนะ เฮ้ยตัวนี้4นัดฮะ ไม่รู้ว่าเป็นเพราะ damage fall off หรือเปล่า damage fall off ก็คือถ้าเกิดเราแบบ อยู่ไกลเกินเงี้ย เฮ้ยตรงนี้มีนิวเคลียร์ด้วย กลัวยิงโดนอะ แบบถ้าเราอยู่ไกลเกินปืนมันก็จะ damage มันก็จะลดลงนะครับ บอสนี่ไม่พอแน่เลย50กว่านัดเนี่ยต้องยืนบนนี้นะ แล้วก็ยิงเอาเพราะเรามีลูกซองอยู่นะครับ เฮ้ยบอสมันจะเดินไปตรงนั้น ยิงล่อมา เรียบร้อย ตอนแรกผมนึกว่าที่นี่มันจะมีแบบบังเกอร์นะแต่ว่าดูเหมือนจะไม่มีนะครับ น่าจะมีแค่เนี่ยพวกบ้านแล้วก็เต็นท์แล้วก็ตึกตรงนี้ โอเคดูเหมือนจะหมดแล้วนะครับตรงนี้โอเคนี้ไม่ค่อยมีอะไรนะมันจะมีแต่พวกยานะครับกล่องแบบนี้ไม่เอา ในบ้านนี้ก็ มีล็อกเกอร์นะครับ มี lockpick ด้วยมาก็ไม่มีอะไรนะมีตัวตัดลวดนะครับกับตัวอันนี้เขาเรียกว่าอะไรวะข้างบนนี้ก็ไม่มีอะไร มันจะเป็นแบบของก่อสร้างนะครับแล้วก็อะไรไม่รู้อีกอันหนึ่ง ห้องนี้มีไหม มีล็อกเกอร์นะครับโอเค มีปืนลูกซอง ไม่ใช่ปืนลูกซองดิมีลูกกระสุนลูกซองนะครับ กับปืนกลหนัก อันนี้เป็นล็อกเกอร์ high tier มีหมวกนะครับ ใส่ไปเลย แล้วก็มีกระสุนอันนี้ กระสุนหายากนะครับโอเคบ้านนี้หมด มีล็อกเกอร์ high tier นะครับ หลังนี้ไม่มีของทองนะ แต่มีเสื้อ Riot Police นะครับ น่าจะยังไม่เคยเก็บมาได้นะ เดี๋ยวลองเก็บมาแล้วกัน ตัวนี้มีเซฟ เซฟส่วนมากจะมีแต่เครดิตกับเงินนะครับ หรือไม่ก็คีย์การ์ดมันจะมีแค่ 3 อย่างเนี่ย เพราะเซฟมันใส่อย่างอื่นไม่ได้ละ นี่ไงเครดิต คือตอนนี้มันมืดแล้วนะครับ เนี่ย มองไม่เห็นอะไรเลย หวังว่าจะมีเตียงในนี้นะ ไม่มีนะครับ มีลูกซอง เฮ้ยปืนนี้ไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่นะ อะไรอะเสียงอะไรระเบิด ผมไม่ชัวร์ว่าเป็นเสียงอะไรระเบิดนะครับ เมื่อกี้ ไม่รู้ว่าซอมบี้มันเหยียบตัวรับกับดักหรือเปล่านะ นี่เป็นตู้ล็อกเกอร์ปืนนะครับ ไม่มีนะ ล็อกเกอร์ high tier อันนี้ก็ไม่มีนะ เนี่ยมันจะเป็นของ craft turret อะไอตัวที่ craft turret มันจะเป็นอันนี้นะครับ เนี่ย เดี๋ยวผมต้องรีบเปลี่ยนตัวนี้ละ ไอตัวฟิลเตอร์เนี่ยมันจะหมดละ เห็นไหมเหลือ 19% โอเค เรียบร้อย พออยากได้เตียงเนี่ยไม่เคยโผล่มาเลยนะ พอไม่อยากได้เนี่ยมากันเต็มเลย เหลือข้างในตึกนี้นะครับที่เรายังไม่ได้ดู ข้างบนนี้ก็จะมีกล่อง supply Industrial จะเป็นพวกของสร้างบ้านนะครับ หมดแล้ว นี่มีของ drop มีกล้องแบบเกรดดีนะ เออ อันนี้เรายังไม่เคยมีนะครับ งั้นทิ้งอันนี้ไปอันนี้มาแทน อันนี้เป็นกล่อง high tier อยู่อันหนึ่งโอเค ไม่มีปืนทองนะ ของไม่เหลือละ ตรงนี้ เหลือแต่นิวเคลียร์นะครับ ให้ยิงเล่น แต่ว่าไม่รู้มันจะรัศมีมันไกลแค่ไหนไง ไม่ใช่ยิงแล้วแม่งตัวระเบิดไปเลยนะ ตรงนี้ไม่น่ามี landmine แล้วนะ โอเค วันนี้เนี่ยเราบุกตรงตัว infest ตรงด้านล่างนี้ไปอันหนึ่งนะครับ แล้วก็มีตัวนี้ที่เป็นทหารนะ แล้วก็มาสุดท้ายเนี่ยจะเป็นแคมป์ค่ายทหารนะครับ ซึ่งเลเวล2นะครับ ก็ดูเหมือนจะไม่ได้ยากมาก บอสก็มีอยู่ตัวเดียว แล้วก็สามารถปีนรถยิงเอาได้นะ ถ้าใครมีเสนอจะให้ไปที่ไหนเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์บอกได้นะ เดี๋ยวผมก็จะลองไปดูนะครับ ถ้าตรงไหนที่ยังไม่ได้ไปอะนะ แต่ถ้าตรงไหนที่ไปมาแล้วก็จะไม่ได้ไปนะครับ โอเค ก็ประมาณนี้ เราไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ